สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับฟักแฟงนะคะ วันนี้น้องฟักแฟงอยู่ที่ร้านสามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องแฟงจะมารีวิวรถเก๋งโตโยต้านะคะ เป็นรถที่ยอดนิยมของหมู่วัยรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเจ้ายาริสเอทีฟหน้าใหม่คันนี้นะคะ น้องคันนี้นะคะเป็นรถโฉมปี 2025 นะคะ เลขไมล์มาพร้อมอยู่ที่ 21,000 กิโลเท่านั้นค่ะไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ และยังเป็นรถปีใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 2015 วิ่งไปประมาณ 21,000นะคะ ได้ตัวรถสีขาวทั้งคันแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ยังเป็นใหม่อยู่นะคะ สภาพคือนางฟ้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้า ไฟหน้าน้องนะคะ ได้ไฟหน้าแบบ LED มาให้เรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ ไฟหน้าสวยๆแบบนี้มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ และยังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ถึง 2 ตัวนะคะ ใครได้ไปวันนี้นะคะ ในราคาที่ประหยัดจากป้ายแดงนะคะ ลดไปเป็นแสนนะคะ วันนี้น้องอยู่ที่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้ไม่บวกเพิ่มนะคะ ราคาน้องอยู่ที่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอแอดบ้านเขียวมาค่ะที่@123b นะคะ หรือว่าสนใจอยากสอบถามรายละเอียดของรถเพิ่มเติมก็โทรติดต่อได้นะคะที่เบอร์ 0613677844 ได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้โปรโมชั่นพิเศษอย่าลืมแคปหน้าจอมานะคะ แคปหน้าจอแล้วค่อยแอดบ้านเขียวค่ะที่@123b นะคะ เข้ามาที่หน้าร้าน ไม่อยากรอคิวนะคะ แจ้งนัดหมายฟักแฟงได้เลยนะคะ น้องคันนี้ได้กระจังหน้าสีดำนะคะ เป็นกระจังหน้าเส้นตรงแบบนี้นะคะ ลูกค้า ป้ายนะคะ น้องจะได้เป็นป้ายตัวนี้เลย 1225 นะคะ สวยๆนะ ป้ายขอนแก่นนะคะ และย้ำนะคะ รถที่ออกจากทางร้านมาทุกคันนะคะ น้องจะเป็นป้ายขอนแก่นนะคะ หรือหากลูกค้าอยากได้ป้ายกรุงเทพนะคะ ลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ น้องมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวล้อได้ล้อสีทูโทนนะคะ เป็นล้อแท้ๆของแบรนด์โตโยต้าและยางได้ยางใหม่ขัดเงามาให้แบบนี้นะคะ ไม่มีสนิมเกาะเลยนะลูกค้า ดอกยางนี่นะคะ ยังใหม่ๆอยู่นะคะนี่นะ รถสภาพนางฟ้าของจริงเลยค่ะลูกค้า ใช้งานน้อยมากๆนะคะ ไมล์แค่ 20,000 เท่านั้นเอง และน้องคันนี้นะคะ ได้กล้องมองรอบคันมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวมิติกระจก กระจกสีดำตัดกันกับสีตัวรถมาพร้อมกันสาดยาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญน้องคันนี้ค่ะ ติดกันรอยมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว A-T นะคะ หน้าใหม่นะคะ เป็น A-T Premium Luxury เลยนะคะลูกค้า ในราคาวันนี้ราคาประหยัดมากๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ภายในคันนี้นะคะเหมาะสำหรับวัยรุ่นมากๆนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีแดงนะคะ นี่นะสภาพใหม่กริบแถมพรมด้านล่างสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แถวคอนโซลหน้านะคะ เป็นคอนโซลหน้าสีแดงนะคะ ตัดกันกับสีดำมาให้นะคะ ให้ความ premium luxury นะคะ ส่วนช่องเก็บเอกสารนะคะ มีมาให้ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ สามารถใส่กระดาษ A4 เข้าไปได้เลยนะ ที่บังแดดนะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้คือสภาพยังใหม่ๆอยู่นะคะ ผ่านการใช้งานที่น้อยมากๆนะคะ ตัวเบาะนี่คือยังตึงยัง ใหม่อยู่นะคะ ส่วนเกียร์นะคะ น้องมาพร้อมเกียร์ออโต้แถวตรงนะคะ นี่นะ ให้ดูนะคะว่าออปชันน้องเยอะมากๆนะคะ ลูกค้า เกียร์ได้ ออโต้แถวตรงนะ ช่องแอร์มาให้ถึง2ฝั่งนะคะ และได้ปุ่ม push start นะคะ ใครที่อยากดูห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าเข้ามาที่หน้าร้านแจ้งนัดหมายฟักแฟงได้เลย ที่รองแขนมีมาให้เรียบร้อยนะคะ สภาพคือใหม่มากนะคะ นี่นะ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทักเข้ามาเลยค่ะ ว่าอยากดูคันนี้หรือสนใจคันนี้ แคปหน้าจอทักเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านประตูนะคะ มีลำโพงมาให้ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ตัวนี้กระจกปรับอัตโนมัติให้นะคะ ที่รองแก้วน้ำใส่ขวดน้ำวางได้เลยค่ะ มีขนาด ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวชมห้องผู้โดยสารกันนะคะ นี่นะคะมาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็ติดกันรอยมาให้เช่นกันค่ะลูกค้า ในราคาที่ 500,000 กว่าบาทนะคะ ได้ออปชั่นประมาณนี้เลย นี่นะด้านประตูนะคะ เป็นเดิมๆนะคะ และที่ร้านเรานะคะ มีรับประกันโครงสร้างรับประกันคุณภาพค่ะ ไม่มีจมน้ำย้อมแมวกอไม้พลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ชนหนักชนเบาก็แทบจะไม่มีหรือไม่มีเลยนะคะ ส่วนภายในคันนี้นะคะ ได้เบาะหนังสีแดงนะคะ ตัวเบาะยังใหม่ๆแบบนี้นะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลย ใครดูคลิปแล้วไม่สนใจนะคะ นี่นะ ดีไซน์ประมาณนี้นะคะ สภาพเบาะช่องหลังเก็บเอกสารนะคะ ตัวนี้ยังตึงๆอยู่เลยมาพร้อมช่องแอร์หลังถึง3ตัว ช่องเชื่อมต่อก็มีมาให้นะคะ นี่นะคะ ดีไซน์ประมาณนี้เลยสำหรับ Yaris Ativ Premium Luxury นะคะ ตัวนี้นะคะจะ ผ่อนเริ่มต้นที่หมื่นต้นเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นที่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจแคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนได้เลยค่ะ หรือว่าแชร์ลิงก์เข้ามานะคะ ที่บ้านเขียวที่ @123b นะคะ หรือว่าเจอช่องทางไหนทักมาไม่เป็นนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวทางแอดมินทักไปนะ ตัวด้านท้ายนะคะ ได้เซ็นเซอร์หลังมาให้ถึง 4 ตัวนะคะ ลูกค้า เซ็นเซอร์หลังถึง 4 ตัวกล้องรอบคันกล้องหลัง 1 ตัว ไฟท้ายแบบ Full LED มาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟท้ายสวยๆนะ น้องคันนี้เป็น Yaris ATIV Premium Luxury นะคะ ตัวนี้นะคะเปิดด้านท้ายคือเปิดง่ายมากนะคะ นี่นะคะไม่ต้องออกแรงนะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะ ส่วนตัวด้านท้าย ATIV คันนี้นะคะ บอกเลยว่าช่องเก็บเอกสารขออภัยค่ะบอกเลยนะคะว่าช่องเก็บของน้องคือใหญ่มากนะคะสำหรับรถ 4 ประตูนะคะ ลูกค้า นี่นะเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ ช่องเก็บของถือว่าใหญ่มากนะคะ บรรจุได้เยอะขึ้นนะคะ ใครที่สนใจนะ อย่าลืมเข้ามาดูรถจริงนะคะ เข้ามาที่ร้านแจ้งนัดหมายฟักแฟงได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเดิมๆนะคะ ลูกค้า เดิมๆนะคะ รับประกันโครงสร้างให้ทุกคันเลยค่ะ น้องรับประกันโครงสร้างให้ทุกคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมฝั่งด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะ พวงมาลัยแบบ ผ่านการใช้งานน้อยมากนะคะ นี่นะไม่มีหลุดไม่มีลอกนะคะ ได้ออปชันเยอะๆออปชันแน่นๆนะคะสำหรับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีหน้าจอมาให้นะคะ ทุกอย่างคือปกติใช้งานได้ปกติและทางร้านแล้วนะคะ ลูกค้าหากไม่มั่นใจนะคะ ลูกค้าสามารถนำเข้าศูนย์ไปตรวจเช็คสภาพได้ หากตรวจเจอชนหนักมานะคะ หรือว่าจมน้ำย้อมแมวกอไม้ลูกค้าสามารถนำรถมาคืนที่ร้านได้เลยนะคะ หากตรวจเจอนะคะ ทางร้านเราคืนเงิน 100% ค่ะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้เราไม่สะใจลูกค้า อยากดูห้องเครื่อง อยากให้เปิดดูภายในห้องเครื่องลูกค้า เข้ามาที่หน้าร้านนะคะ แจ้ง เจ้าหน้าที่หน้าร้านว่านัดหมายน้องฟักแฟงได้นะคะ ที่เบอร์ 0613677844 นะคะ น้องแฟงมีอัปเดตคลิปทุกวันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ